อันนี้อ่ะอันนี้อยู่ไหน
อันอยู่นี่
ใช่อยู่
นี่
อันนี้อ่ะ
อืมหนูก็นี้
เอาละ วงอันเนี้ย วงกลมวงกลมอยู่ไหน
อยู่นี่
ลากไป นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่
มีกี่อัน
สองอัน สองอันเดียวสองอันเดียวสองอันเดียว่
สี
เดี๋ยว
อันไหนเลขสี่อยู่ไหน
นี่สี่
เลขสี่ เออเลขสี่อ่ะ
อยู่นี่ไง
ลาก ลากไปลากไปหาเลขสี่
นี่เหรอ
ใช่
อันนี้เหรอ
ใช่
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ นับ
หนึ่ง สอง
ลากไปไหนเลขสองอยู่ไหน อ่ะลาก หนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
มีกี่อัน